อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนอ่ะเชิญนั่งค่ะ เอาเป็นยังไงบ้างป สาม อูเรียนมาทั้งวันเลยใช่ไหมคะเหนื่อยไหม อืมบางคนก็เหนื่อยบางคนก็ เออยังมีพลังเหลือเยอะสำหรับวิชาอะไรเอ่ยเนี่ย อ่าสำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ อ่ะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มด้วยกิจกรรม คณิตคิดเร็วซึ่งทุกคนทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกชั่วโมงอ่ะนักเรียนเตรียมพร้อมหรือยังเตรียมตัวเรียบร้อยหรือยังคะ อ่ะเรียบร้อยแล้วข้อที่หนึ่ง ห้าบวกเจ็ดบวกเก้าเท่ากับเท่าไหร่ ข้อที่สอง ห้าบวกเจ็ดบวกเก้าเท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบห้าบวกยี่สิบแปดเท่ากับเท่าไหร่ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวจุฬารัตน์วรสุทธิ์นะคะตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านพรานชัยค่ะสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสามค่ะ สอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ ค่ะสำหรับผลงานที่ภาคภูมิใจนะคะ ในปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะดิฉันก็ได้ดำเนินโครงการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะโดยมีผลการดำเนินการในระดับดีเยี่ยมนะคะ ลำดับต่อไปก็มีรางวัลนะคะนวัตกรดีเด่นในด้านการจัดการเรียนรู้ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะนอกจากนี้ก็มียังมีผลงานนวัตกรรมเกี่ยวกับการใช้หลักสูตรต้านทุจริตนะคะได้รับผลงานในระดับดีเด่นค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะยังเป็นวิทยากรในการจัดกิจกรรมออกแบบการจัดการเรียนรู้ active lerning ค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมีกิจกรรมวิทยากรค่ายคณิตศาสตร์พัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้านคณิตศาสตร์ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมด้วยค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนวิธีการการจัดการเรียนการการสอนที่ประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือการจัดการเรียนการสอนแบบ active lerning ค่ะ ซึ่งจะให้นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์กัน โดยการจัดการเรียนการสอนที่ดิฉันนำมาใช้นะคะ ก็เช่นการจัดการเรียนการสอนแบบ Open Approach ค่ะ ซึ่งจะมีปัญหาปลายเปิดให้นักเรียนได้แก้ปัญหานะคะ ซึ่งปัญหานั้นจะเป็นปัญหาเป็นคำถามที่อยู่รอบๆตัวค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์นะคะ ให้นักเรียนด้วยกันได้มีการปฏิสัมพันธ์นะคะ และร่วมช่วยกันคิดแก้ปัญหา นอกจากนี้แล้วเมื่อเราได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้แล้ว ก็ได้มีการวัดและประเมินผลที่ในรูปแบบที่หลากหลายนะคะ ค่ะสำหรับทัศนคติเกี่ยวกับความเป็นครูนะคะ ดิฉันเชื่อมั่นเสมอค่ะว่านักเรียนทุกคนนะคะ สามารถพัฒนาตนเองได้นะคะ การมีใจรักและก็มุ่งมั่นในการทำงานเป็นส่วนสำคัญมากค่ะ ที่จะพัฒนาศักยภาพของนักเรียนของเรานะคะ นอกจากนี้แล้วการใช้เทคโนโลยีการจัดการเรียนการสอนก็สำคัญค่ะ ในยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เทคโนโลยีถือเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะช่วยส่งเสริมให้นักเรียนของเรามีศักยภาพยิ่งขึ้นนะคะ โดยทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนที่เก่งหรือว่าเรียนอ่อนนะคะ คุณครูก็เชื่อว่าจะสามารถพัฒนาศักยภาพได้เรียนรู้ได้นะคะ เต็มตามศักยภาพของเขาค่ะค่ะสำหรับเป้าหมายที่จะมุ่งพัฒนาในอนาคตนะคะ ดิฉันเชื่อว่าการทำงานเป็นทีมสำคัญมากนะคะ เช่นกิจกรรม พี แอล ซี นะคะ คุณครูมาช่วยการสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ ปรับเปลี่ยนปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนถือเป็นส่วนสำคัญมากเลยค่ะ นอกจากนี้การพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ เรียนรู้นะคะ เข้าอบรมกิจกรรมต่างๆ ก็ถือเป็นส่วนสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ ที่จะสามารถผลักดันให้นักเรียนของเรามีศักยภาพในอนาคตได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ